ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากช่อง YouTube นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับที่มีชื่อว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับมาแล้วครับผมเนี่ย สำหรับข้าวเหนียวนาปังนะครับที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับตอนนี้เนาะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ เพิ่นก็เตรียมความพร้อมนะครับในการเฮ็ดนาปังสำหรับปีนี้เนาะครับนี่เนาะซึ่งสายพันธุ์นี้มีชื่อว่า ซี พี ตองแปดครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับนี่ เอาสำหรับล็อตนี้ครับนี่มาหนึ่งรถพ่วงเลยทีเดียวครับผมเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับไปพบกับเฮียอุ๊ดของเราได้เลยครับผมอุ้ยเป็นตาสอนให้ครับพี่น้องครับ เอาสวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผมโอ้สำหรับวันนี้ครับเฮียครับผมนี่หนึ่งคันรถพ่วงเลยครับผมสำหรับ ซี พี ตองแปดครับผมก่อนที่จะพูดถึงล็อตนี้ครับล็อตก่อนนี่เป็นไงถึงหมดเร็วขนาดนี้ครับเฮียครับผม
ก็เกษตรกรหลังจากออก ยูทูบไปนะครับของอาจารย์ขวัญชัยในแฮปปี้การเกษตรชาแนล
ครับผม
ทั้งร้านค้าแล้วก็เกษตรกรเองก็มาเตรียมพันธุ์ข้าวปลูกไว้
ครับ
เพราะตอนนี้ปริมาณน้ำในแม่น้ำชีก็เริ่มนิ่งๆแล้วก็เริ่มทยอยลดลงในบางพื้นที่แล้ว
อ่าสำหรับคนที่น้ำท่วมเนาะครับเนาะ
นะ ครับ อ่าใช่ครับ
ส่วนเกษตรกรท่านใดที่น้ำไม่ท่วมตอนนี้ก็เริ่มเกี่ยวแล้ว
ครับเริ่มเกี่ยวแล้วครับตอนนี้
ก็ดังนั้นนี่ก็เลยเตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะนำเอาข้าวนาปังนะครับเตรียมลงพื้นที่ใช่ไหมครับเฮีย
อ่าใช่ครับก็ที่ผ่านมาก็ใช้เวลาไม่นานนะฮะในการหมดไปแล้วก็อันนี้เป็นพ่วงที่สองแล้วของฤดูกาล นาปรังหกสี่ทับหกห้า
พ่วงที่สองเลยครับเฮีย
อันนี้พ่วงที่สองแล้วครับ
ครับผมอ่าคันแรกนี่มาเท่าไหร่ครับผม
คันแรกนี่มาอยู่สามสิบตันก็ประมาณ พันห้าร้อยกระสอบ
ครับผม
ครับแล้วก็อันนี้ก็พอๆกันเลยประมาณสามสิบตัน
ครับผม
ครับก็
มาหนึ่งคันรถพ่วงเลยแบบนี้เลยใช่ไหมครับผม
ครับ อ่าใช่ครับผม
เอาครับเฮียครับบางท่านอาจจะยังไม่เคย เอ่อเห็นคลิปของแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับอยากให้เฮียพูดถึงเรื่องของ
ครับ
ลักษณะเด่นหรือว่าลักษณะประจำพันธุ์นะครับของข้าวนาปัง
ครับ
ซีพี ตองแปดหน่อยครับเฮียครับผม
ครับผมครับก็สำหรับพันธุ์ข้าวปลูก ซี พี ตองแปดหรือ ซี พี แปดแปดแปดนะฮะ
ครับ
จัดเป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
นาปรัง
นาปรัง
พื้นนุ่ม
พื้นนุ่ม
อ่าใช่ครับก็คือสามารถที่จะนึ่งกินได้มีกลิ่นหอม
อ
นะครับอันนี้เป็นข้าวเหนียวเมล็ดขาวนะครับตัวนี้
ืมครับ เมล็ดเปลือกเมล็ดสีขาว
ครับเปลือกเมล็ดสีขาวครับครับก็จะเป็นกลุ่มข้าวเหนียวนาปรังพื้นนุ่ม
อืม ครับ
นึ่งกินได้มีกลิ่นหอม
ครับผม
นะได้การยอมรับจากเกษตรกรมา สองถึงสามปีแล้วนะครับ
มาตรฐานจาก ซี พี
ครับมาตรฐานจาก ซี พี เมล็ดพันธุ์ครับอันนี้
ครับผม
ครับผม
ลักษณะประจำพันธุ์ครับเฮีย
ครับสำหรับเรื่องของลักษณะประจำพันธุ์ของข้าวเหนียว ซี พี ตองแปดนะครับอันดับแรกเลยคือหนึ่งต้นเตี้ย
ต้นเตี้ย
ครับ แต่กอดี
แต่กอดี
ระแงะจับที
ระแง้จับที
แล้วก็เมล็ดข้าวจะอยู่ใต้ใบธง
อยู่ใต้ใบธง
ข้อดีของเกษตรกรชอบหลายท่านชอบนะที่อยู่ใต้ใบธงก็คือหลบนกได้
โอ้ไม่ไม่ได้โชว์รวง
ไม่โชว์รวงนะอายุการเก็บเกี่ยวสำหรับ ซี พี ตองแปดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบวันถึงหนึ่งร้อยสี่สิบวันแต่โดยเฉลี่ยแล้วประมาณหนึ่งร้อยสามสิบวัน
อืมครับ ครับ
อ่าก็คือประมาณสี่เดือนกับอีกสิบวัน
อืมครับ
นะครับนี่คืออายุการเก็บเกี่ยวนะความสูงจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร
โอ้ก็พอดีพอดีเฮีย
อ่าต้นไม่สูงครับทำให้โอกาสล้มนี่น้อยมาก
ต้น อืม
นะที่ผ่านมานี่ถ้าไม่เจอพายุเรายังไม่เคยเจอข้าวตองแปดล้มเลย
ครับผม
นะครับต้นยังแข็งแรงดีแล้วก็การแตกกอนี่แตกกอดี
ครับ
นะแล้วก็ระแงะจับถี่ก็คือหัวท้ายมันจะซ้อนกัน
อื
นะทำให้
ม
จำนวนเมล็ดต่อรวงนี่มันจะเยอะขึ้น
ครับ
ครับแล้วก็เม็ดยาวใหญ่นะครับ ซี พี ตองแปด
ทำให้ผลผลิตนะครับ ต่อไร่สูงเลยทีเดียวใช่ไหมครับเฮียครับผม
ครับผมเมื่อปรังที่ผ่านมาเนี่ยปรังตอนปี หกสามทับหกสี่ นะฮะผลผลิตอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลต่อไร่
อื
นะในช่วงนาปรังนะครับในช่วงนาปรัง
มครับ โอ้ ครับผม
นะครับแต่ถ้าอยากไม่ได้ไม่ได้เลยก็ไร่ละหนึ่งตันขึ้นไป
ครับผม
นะครับสำหรับ ซี พี ตองแปด
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยข้าวเหนียวถ้าได้หนึ่งตันเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วใช่ไหมครับเฮีย
โอ้ เยอะมากครับไร่ละตันนี่
ครับผม ครับ
ทำข้าวเหนียวนี่รวยเลยฮะ
ครับผมเอาครับเฮียสำหรับท่านใดที่มีความสนใจครับผมเนี่ยจะทันไหมเนี่ยทั้งหมดนี่พันกว่ากระสอบนี่
ครับ ก็พันกระสอบ
มีออเดอร์หรือเปล่า
อ่ะก็หมดไปครึ่งคันแล้ว
<laughs> โอ้
อ่ะครึ่งคันแล้วอ่ะไปลงไปจุดหนึ่งครึ่งคันแล้วแล้วก็
ครับ ครับผม
มีทยอยส่งเรื่อยๆครับพรุ่งนี้ก็อีกประมาณสองร้อยกระสอบ
ครับ
อ่ะก็เกษตรกรท่านใดที่สนใจนะก็ให้รีบมาหาซื้อได้นะครับที่อ่าทางแฮปปี้การเกษตร แชนแนล ทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยนะฮะ
ครับ
ครับทางเพจ Facebook ทาง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ทาง TikTok แล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับ ขอขอบพระคุณเฮียอุ๊ดเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับผม
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ครับเอาครับพี่น้องครับนี่สำหรับหนึ่งคันรถพ่วงนะครับ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย กระสอบครับพี่น้องครับนี่สำหรับ ซี พี ตองแปดนะครับข้าวเหนียวนาปังนะครับ ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับในขณะนี้นะครับ เอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับเนาะสำหรับท่านใดนะครับที่มีความต้องการนะครับ อยากที่จะได้ข้าวเหนียว ซี พี ตองแปดนะครับนี่เนาะครับนี่นี่เพิ่นกำลังเอาลงมาไว้นะครับสำหรับโกดังของเพิ่นนี่เนาะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ นะครับ ทั้ง ไอ ดี ไลน์ และก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับนี่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ นะครับ สามารถประสานมาโดยด่วนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งอีกบ่กี่มื้อนะครับก็สิเบิดคือกันครับผม เอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมกับเฮียอุดนะครับขอลาพาจากพี่น้องปองปายไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ซี พี ตองแปดครับพี่น้องครับนี่ครับผม